ฝ่าบาท กระหม่อมรู้สึกว่าการเดินทางของพวกเราในครั้งนี้จะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ เจ้ากังวลว่าไปมู่เย่จะซุ่มโจมตีอย่างนั้นเหรอ พะยะค่ะ อีกอย่างก่อนหน้านี้ฮองเฮาลิวอยากจะมาฆ่าชิงซีมาโดยตลอด กระหม่อมเป็นห่วงว่านางจะกลับคำพูด ไม่เป็นไร เรื่องนี้ข้าได้เตรียมการไว้นานแล้วแหละ สมกับเป็นฝ่าบาทจริงๆ เยี่ยม ชิงซี เจ้าเข้ามานี่สิ เอ๊ะ ไม่นะ ยังไม่เข้ามาอีกเหรอ เป็นหูพันลี้หรือไง ทำแค่นี้ก็จับได้แล้ว ข้าไม่ได้ตั้งใจจะมาแอบฟังนะ ท่านเชื่อข้าหรือเปล่า สมกับเป็นคุณหนูชิงซีจริงๆ เยี่ยมเลย เจ้าสูญเสียความทรงจำก็อาจจะไม่รู้ว่านี่คือป้ายคำสั่งจิ้งจอกวิญญาณ แต่เดิมมันเป็นของเจ้า หากได้อยู่กับเจ้ามันจะมีประโยชน์ต่อตัวเจ้าเอง ป้ายคำสั่งของข้าอย่างนั้นเหรอ จุบ ว้าว อะไรกันน่ะ นี่ก็คือเครื่องสูตรโกงที่ในตำนานพูดถึงอย่างนั้นน่ะเหรอ เพลง เจ้านายในที่สุดท่านก็เรียกข้าสักที คือสัตว์เลี้ยงน่ารัก ครั้งหน้าได้โปรดท่านเปลี่ยนสถานที่ด้วย ข้าลื่นล้มจนเจ็บตัวไปหมดแล้ว อุ้มขึ้น น่ารักมากๆเลย อะ น่ารักจริงๆนะ <laughs> รีบๆปล่อยข้าเถอะ อ๋อ ความสามารถก็คือสร้างภาพลวงตาได้อย่างนั้นเหรอ ชอบมากเลย เจ้าพูดจริงเหรอ ไม่จริงได้อย่างไร ข้าเห็นหมดแล้ว พระเจ้าน่าเหลือเชื่อมาก พยักหน้า ใครบอกว่าไม่ใช่ล่ะ องค์รัชทายาทนำม้าชั้นดี 3,000 ตัว มาที่ตำบลเล็กๆ แถบชายแดน ศึกใหญ่ยิ่งนัก นี่มันเรื่องอะไรกัน ไม่ค่อยได้เห็นเลยนะ เร็วเข้าสิ ไปดูกันเถอะ เอ๊ะ สวยแล้วล่ะ แย่แล้วพี่ค่ะ ไปมู่เย่นำม้าชั้นดี 3,000 ตัวมาที่นี่แล้วพี่ค่ะ เร็วกว่าที่คิดไว้ซะอีก ว่าไงนะ ทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยสิ รายงาน ตามที่ผู้เฝ้าประตูได้กล่าวไว้ ไม่พบนักโทษหนีคดีทั้ง3คนออกจากพื้นที่พะยะค่ะ ดีมาก สั่งให้ปิดทางเข้าออกซะ ค้นหาโรงเตี๊ยมทั้งหมดจะต้องจับพวกเขามาให้ได้ พะยะค่ะ ถอยไปถอยไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ ช่วง2-3วันนี้โรงเตี๊ยมของพวกเจ้าเห็นคนในรูปหรือเปล่าว่ามีคนที่ปกปิดหน้าตาที่ต้องสงสัยหรือไม่ ไม่เห็นขอรับ อะ ฝ่าบาทตอนนี้จะทำเช่นไรดีพะยะค่ะ ถอยไปซะ อีกไม่นานพวกเขาก็จะมาค้นที่นี่แล้ว ชิงซี พลังเวทมนต์ของมู่ซื่อ สามารถสร้างภาพลวงตาได้ แต่มีแค่เจ้าที่สามารถสั่งมันได้เท่านั้นตอนนี้พวกเราต้องการความช่วยเหลือจากมันนะ เข้าใจแล้วล่ะ มู่ซื่อต้องดูฝีมือของเจ้าแล้วรอให้ผ่านด่านนี้ไปก่อน หลังจากนี้ข้าจะเลี้ยงของอร่อยๆเจ้าเอง ตกลงตามนี้ เวทมนต์ลวงตาเผ่าจิ้งจอก เวทมนต์ลวงตาเผ่าจิ้งจอกเหรอ มันไม่ใช่พังพรหรอกเหรอเนี่ย โรงเตี๊ยมโยหวี น้อยท่อน ค้นหา พวกเขาขึ้นมาแล้ว ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ใกล้แล้วล่ะ ปึ้ง คนที่อยู่ข้างในอย่าขยับ เอ๋ คนแต่ละห้องซะ เปลี่ยน พิง เพลงกระตากกระตากกระตากอย่าหนีนะ นี่มัน พวกเจ้า อะ นายท่านได้โปรดปล่อยพวกเราไปเถอะ พวกท่านจะมาจับเขาไปเป็นชายฉกรรจ์ไม่ได้นะข้ามีลูกแค่คนเดียวเท่านั้น เซียนหยวนวี ชิงซี พวกเรา พ่อของเขาตายไปตั้งนานแล้วเมียก็ยังไม่ทันได้ขอ ชีวิตที่เหลืออยู่ของข้าความหวังของข้าอยู่ที่เขาแต่เพียงผู้เดียว เกิดเรื่องอะไรกันขึ้น รายงานนายท่าน เป็นคนบ้านนอกยากจน2-3คนขอรับ <laughs> ท่านแม่ ท่านรีบลุกขึ้นเร็วเข้า <laughs> ขอโทษด้วยนะที่ทำให้พวกท่านได้เห็นอะไรตลกๆนะ เป็นแค่การเข้าใจผิดทุกคนอย่าไปใส่ใจเลย ขอรับ ตรงไหนกัน รบกวนแล้วล่ะ ดีจริงๆ ลูกชายของข้า จับได้แล้ว เอาละ อย่ามาเสียเวลาเลย ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็รีบไปค้นห้องถัดไปซะ ขอรับ นายท่าน ทางนี้ก็ไม่มีขอรับ ทางนี้ก็ไม่มี สงสัยไม่ได้อยู่ที่นี่ขอรับ งั้นพวกเราไปกันเถอะ ไปโรงเตี๊ยมต่อไปกัน ต่อไปงานแบบนี้จะตีให้ตายก็ไม่อยากทำแล้ว เกือบตกใจตายไปแล้วยังไงล่ะ ชิงซีเจ้า เอ๊ะ ข้าขอโทษด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอก จะอยู่ที่นี่อีกนานไม่ได้ อีกไม่นานไปมู่เย่ก็จะกลับมาค้นหาที่นี่อีกครั้ง รีบออกไปจากเขตแดนนี้เถอะ ท่านคิดแผนอะไรแล้วหรือยัง มีสองวิธีที่ดีๆหน่อย จับไปมู่เย่เป็นตัวประกันเพื่อออกไปจากเขตแดนนี้ วิธีแย่ที่สุดคือใช้ความมืดเงียบๆฝ่าวงล้อมออกไป ไม่ได้นะ ฝ่าบาทอย่าลืมว่าร่างกายของท่านยังมีพิษร้ายแรงที่ยังไม่ได้ถอนพิษออกไป หมอหลวงเคยบอกเอาไว้แล้ว ท่านลืมไปแล้วเหรอ หากยังฝืนใช้พลังเวทมนต์เคลื่อนที่แล้วก็ สิ่งที่แย่ที่สุดอาจจะ <laughs> พิษแพร่กระจายไปจนตาย เอ๊ะ ว่าไงนะ ใครกัน <laughs> ฝ่าบาท ห้ามขยับ ถอยไปให้หมด ไม่อยากให้เขาตาย ก็รีบเปิดประตูเมืองไปซะ นี่ ถอยไป รีบถอยออกไปสิ พูดตรงจุดแล้วล่ะสิ เซียนหยวนหวี่คนเลว บอกว่าจะให้ข้าแกล้งทำเป็นไปมู่เย่ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะเอาดาบมาจี้คอข้าจริงๆ ยังยืนเหม่ออะไรอยู่อีก รีบเปิดประตูเมืองไปซะ ช้าก่อน กระหม่อมขอละลาบละล้วง ฝ่าบาทไม่ใช่คนที่ขี้ขลาดตาขาว พะยะค่ะ ฟึบอีกอย่าง ฝ่าบาทยังเคยคุยเรื่องการทหารอยู่ในเต็นท์ทหารอยู่เลย ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยสักนิด จะถูกจับมาเป็นตัวประกันที่หน้าประตูเมืองได้อย่างไร <laughs> ฟิงก็แค่กองทัพที่ไม่เอาไหนคิดจะขวางทางข้าอย่างนั้นเหรอ วันนี้พวกเจ้าอย่าคิดที่จะหนีไปได้ กลายเป็นแบบนี้ไปได้ ข้าบอกแล้วไง มีแค่วิธีนี้วิธีเดียวจริงๆ ชิงซีใจเย็นๆเอาไว้นะ เธอทะลุมิติมานะ คิดสิว่าสมัยปัจจุบันต้องทำยังไง ฝ่าวงล้อมออกไป พะยะค่ะ ทูลฝ่าบาท ท่านอ๋องเฉินและคนอื่นๆได้ปรากฏตัวอยู่ที่หน้าประตูเมืองกำลังต่อสู้กับฝั่งเราพะยะค่ะ เจ้าว่าไงนะ ออกคำสั่งให้ทหารทั้งหมดโจมตีซะ จะต้องจับเซียนหยวนหวี่มาให้ได้ <coughs> รีบไปเปิดประตูเมืองสิ เซียนหยวนอี ฝ่าบาท รีบขวางทางพวกเขาเอาไว้ สมควรตาย ชิงซี ถึงเมื่อก่อนข้าจะหลอกเจ้า นั่นเป็นสิ่งที่ข้าทำไม่ถูกต้อง แต่ว่าข้าชอบเจ้าจากใจจริงๆ เจ้าอย่าให้เซียนหยวนหวี่หลอกเจ้าเลยนะ เรื่องเผ่าจิ้งจอกของเจ้าถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในปีนั้น เกี่ยวข้องกับเซียนหยวนหวี่อย่างแน่นอน